สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
นายเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าอภิสิทธิ์จะไม่โดดเดี่ยวจะมีเลือดไหลออกตามมาอีก ใครที่ติดตามการประชุมใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์เพื่อเลือกตั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่อาจจะรู้สึกตกใจที่เห็นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะประกาศถอนตัวจากการเข้าชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคและลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมีสมาชิกหลายคนในที่ประชุมรู้สึกช็อกและเสียดายเห็นได้จากสีหน้าผู้เข้าร่วมประชุมแต่สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ประกาศลาออกจากสมาชิกนั้นผมเคารพในการตัดสินใจของท่านเชื่อว่าท่านคิดรอบคอบแล้วและคิดหนักกว่าจะตัดสินใจได้เพราะคุณอภิสิทธิ์ศรัทธาในพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่อายุ 11 ขวบเป็นอาสาสมัครช่วยพรรคประชาธิปัตย์หาเสียงตั้งแต่เรียนหนังสือชั้นมัธยมเป็นสสของพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งเดียวในสนามกรุงเทพมหานครเมื่อปี 35/1 เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ 5 สมัยเป็นนายกรัฐมนตรีในนามพรรคประชาธิปัตย์ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจลาออกจากสมาชิกพรรคไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนระดับคุณอภิสิทธิ์ ผมรู้สึกเห็นใจและเข้าใจต่อการตัดสินใจของคุณอภิสิทธิ์ในครั้งนี้เพราะอยู่ไปก็อึดอัดจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็จะเป็นการเสียมารยาทเพราะยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่แต่เมื่อลาออกแล้วก็เป็นอิสระสามารถแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้อย่างตรงไปตรงมาคุณอภิสิทธิ์เป็นนักการเมืองที่รักษาสัจจะรับผิดชอบในคำพูดตัวเองยึดหลักความถูกต้องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้งซึ่งปรากฏให้เห็นมาหลายครั้งว่าคุณอภิสิทธิ์เป็นคนมีหลักการรักษาสัจจะเท่าชีวิตล่าสุดกรณีการประกาศไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อพรรคมีมติเข้าร่วมรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ก็ตัดสินใจลาออกจากการเป็นสสโดยไม่ลังเล ผมในฐานะอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์คนหนึ่งรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นสมาชิกพรรคในสมัยที่คุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคและเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคไม่มีข้อสงสัยในความสุจริตและความเป็นนักประชาธิปไตยเลยผมได้ทำเพลงนายกรัฐมนตรีที่ซื่อสัตย์ขึ้นมาหนึ่งเพลงมีคนเข้าชมยอดหลักแสนและหลักล้านในเวลารวดเร็วเนื้อหาพูดถึงความซื่อสัตย์สุจริตของนายกรัฐมนตรีที่ผมรู้จักและสัมผัสมารวม4คนคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายชวนหลีกภัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในจำนวน4คนนี้คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดและดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในระยะเวลาน้อยกว่าอีก3คนแต่ผมก็ภาคภูมิใจที่ได้เชิดชูยกย่องอดีตนายกรัฐมนตรีที่มือสะอาดมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์วันนี้เมื่อคุณอภิสิทธิ์ได้ลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เชื่อว่าจะทำให้ผู้สนับสนุนและศรัทธาในพรรคประชาธิปัตย์รู้สึกเห็นใจและให้กำลังใจคุณอภิสิทธิ์และคงจะไม่โดดเดี่ยวคุณอภิสิทธิ์ที่ได้ลาออกจากสมาชิกพรรคจะมีสมาชิกอีกหลายคนทยอยลาออกจากสมาชิกพรรคตามคุณอภิสิทธิ์ไปอย่างแน่นอน สำหรับรายชื่อคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นคนใกล้ชิดกับคุณเฉลิมชัยทั้งสิ้นสามารถ control ให้พรรคเดินหน้าตามที่ต้องการได้ อย่าเพิ่งหวังจะทำให้พรรคมีจำนวนสสเพิ่มในการเลือกตั้งครั้งหน้าขอให้รักษาที่นั่ง 21 สสที่สนับสนุนคุณเฉลิมชัยไว้ให้ได้ก่อนก็แล้วกัน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ